สวัสดีครับเพื่อนๆและเหล่า เอฟ ซี นะครับ ขอต้อนรับเข้าสู่เกม One Piece Treasure Cruiser นะครับ มีใครเป็นแฟนๆในภาคนี้บ้างนะครับ มันเพื่อนๆบางคนอาจจะเคยเล่นไปแล้วก็ได้นะครับ แต่บางคนก็ยังไม่เคยเล่นนะครับผมก็เลยเอามาทำการรีวิวก่อนนะครับผม พอดีว่าผมก็ยังไม่เคยเล่นภาคนี้เหมือนกันนะครับ ก็เลยไป ค้นๆเจอเฮ้ยเห็นมันดูสนุกดีนะครับ ก็เลยอยากจะเอามาแนะนำเพื่อนๆนะครับสำหรับคนที่ยังไม่เคยเล่นนะครับ หรือใครที่เคยเล่นแล้วนะครับ ก็สามารถมาคอมเมนต์พูดคุยกันได้นะครับ ผมอาจจะพูดอะไรผิดไปต้องขออภัยด้วยนะครับ อ๋อ ไม่ได้ดูนานแล้วเนาะเรื่อง One Piece เนี่ย คือมันแบบยืดเรื่องจนแบบเขาเรียกว่าเหนียวเป็นแตงเมแล้วอะ คือมันยืดแบบสุดๆเลยนะครับ แต่บอกเลยว่าภาคนี้นะครับโอเคมากๆเลย นะ ตอนแรกมันรู้สึกว่าจะเป็นภาษาญี่ปุ่นนะครับ ตอนนี้เป็นภาษาไทยแล้ว เฮ้ยที่ไหนเราภาษาอังกฤษ <laughs> เอาละ โอ้ฟันโชเชโชเช เฮ้ยจุจุ คือว่าผมว่าภาคนี้ก็ถือว่าโอเคนะ มันก็ได้ความสนุกอยู่นะครับ อันนี้ต่อยต่อยปุ๊บแล้วเราก็คอมโบ ตึ๊บ กดอีกที แล้วมากดนี่ อ๋อ นี่ โอเค กดก่อนนะครับ ปึ๊บ ปึ๊บ เรียบร้อยนะครับ เป็นคอมโบนะครับ แล้วไงต่อ แค่นี้ ไม่เห็นติดเลย คือยังไงครับเนี่ย ให้ อ๋อ เอาละครับ เดี๋ยวเรามา ใช้คอมโบต่อนะครับ จะคือจังหวะลงนะครับ ให้เรากด เมื่อกี้เราก็ เนี่ย ถ้าติดติดมิสก็หมายถึงว่าเราพลาดไปนะครับ อ่า พอดีเมื่อกี้อาจจะกะจังหวะผิดไปนิดนึงนะครับ มันจังหวะ มันจะมีจังหวะลงนะครับ แล้วให้เราใช้การแท็บกดนะครับ มันก็จะติดท่า เอา นี่เรียบร้อยนะครับ เจอบอสแล้ว นี่ฟันตอบอุ้ย ไงล่ะฮะ ครบเซตนะครับ จึง จึง โอเค ผมไม่แน่ใจว่าภาคนี้มันมีที่มันของของไลน์มาด้วยหรือเปล่า หมายถึงว่าของประเทศไทยที่เอามา ไม่แน่ใจว่าภาคนี้หรือเปล่านะครับ ผมไม่มั่นใจเลย ถ้ามีเพื่อนๆก็สามารถคอมเมนต์บอกด้านล่างได้เลยนะครับว่า อ๋อพี่เขามีนะ อะไรอย่างนี้ ผมก็ได้รู้นะครับ แต่ผมว่าไม่น่ามีนะ ถ้าจำไม่ผิดว่าคนละภาคหรือเปล่าไม่แน่ใจ อันนั้นน่าจะเป็นเหรียญมั้ง ถ้าจำไม่ผิดน่าจะเป็นเหรียญนะครับ คนละภาคกับอันนี้นะ ตอนนี้คืออันนี้ภาคนี้จะเป็นภาษาอังกฤษแล้วนะครับ รู้สึกว่าตอนนั้นที่ผมเคยเห็นจะเป็นภาษาญี่ปุ่นเนี่ยแหละ แต่อันนี้มันเป็นภาษาอังกฤษละ ก็ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆคนไหนที่ยังไม่ได้เล่นนะครับ แล้วอยากมาเล่นภาษาอังกฤษนะครับ ก็ตอนนี้เหมาะเจาะที่สุดแล้วนะครับ ไอ้โจ อะไรต่อได้อะไรต่อ โอ้โห ฟันเรา โอ้โห โอ้โห รัวหนัก รัวหนักมาก จึกจึก รอจังหวะ อืม นี่ โอ้โห เป็นไง ถ้าเราคอมโบดีๆนะ จะทำให้ตัว skill โจมตีแรงขึ้นด้วยนะครับ อย่างนี้นะครับ นี่ครับ ทีเดียวเละเลย เห็นไหม เอาละครับ เราก็มี skill ที่จะใช้แล้ว ขอใช้ skill ดูหน่อยสิ จึก แล้วไงต่อ แค่เนี้ย โอเค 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 P ปุ๊บ ยังไม่ทันใช้ท่าอื่นเลย เอา P ก่อน ตบ ปูอะ โอ้โห ไม่เข้าเลยเฮ้ย มันจะให้เราทำอะไรครับเนี่ย อ๋อ มันจะแรนดอมนะครับ อันนี้ก็เพิ่มเป็นเนื้อ ก็คือมันจะมีเหมือนเป็นค่าแรนดอมของไอตัว ตัวนี้ถ้าเกิดเราใช้นะครับ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เป็น สลับเพิ่มพลัง แล้วแต่ว่ามันจะแรนดอมได้อะไรนะครับ เอาละ นี่ perfect นี่ นี่ โอ้โห ทีเดียวนะครับ เละเป็นขี้ ไอ้ย่า เป็นไง โอ้โห มันกินเนื้อ มันขี้โกงมากเลย มันกินแป๊บเดียวเต็มแล้ว อืม นี่ โห ไม่ทัน ติด อีกทีนึงไม่ทัน เมื่อกี้เสียดายเลยครับ เอาละ เอาใหม่นะครับ อืม อืม โอ้โห ไม่ติด เอาใหม่ เอาใหม่ กดไปก่อน ปึ๊บ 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 นี่ อุ้ย กด กดไม่ทันอีกแล้วเมื่อกี้ โหเอ้ย เกมนี้ก็คือจะเป็น เขาเรียกว่าแบบ อาร์ พี จี แบบแท็บนะครับ ก็คือหมายความว่าให้เรากดตามจังหวะที่มันบอกแล้วเราก็จะทำการโจมตีได้นะครับ เอ่อ โดยรวมแล้วตัวเกมก็ถือว่าโอเคนะครับ ไม่ ก็ดูสนุกดีนะ ถ้าเป็นแฟนๆวันพีชผมว่ายังไงก็ต้องชอบอยู่แล้วนะครับ เอาละวันนี้ผมก็แนะนำประมาณนี้นะครับ เพื่อนๆก็ลองมาเล่นกันนะครับ ดูถ้าเพื่อนๆคนไหนเนี่ยชอบและสนใจนะครับ ก็ดาวน์โหลดไปเล่นได้เลยนะครับ ผมก็แนะนำเรื่อยๆนะครับ เดี๋ยวผมจะหาเกม One Piece เรื่อยๆนะครับ แล้วก็เกมพวก พวกเอ่อบีทอะไรอย่างนี้นะครับ หรือไม่ก็พวกโตเกียวกูลอะไรอย่างนี้นะครับ ก็สามารถติดตามกันได้